แต่ไม่
We're not leaving without those files. Start the transfer.
เออ ขอดีๆหน่อยดิ เฮ้ยคิซุบุรี เก็บอันนี้ดีหน่อย อันนี้คือ ไปดีกว่าเดี๋ยว มันมีปืนในนี้เก็บเยอะ ระเบิดแม่งก็เยอะนะเว้ย เซ็ตข้อมูลก่อน โอเค เก็บปืน นี่อะไรของ แท้อะ
Roach, there's an armory in the basement. Better stock up while you can.
เก็บ
Makarov's men are going to do whatever it takes to keep us from leaving with his intel.
เก็บ
We need to protect the D S M until the transfer's done. Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left.
อยู่แถวนี้แหละ ต่อไปก็คือการรอ
Defensive positions, let's go.
Ready to engage. I'm in position.
งานมากันแล้ว
What the hell was that?
ระเบิดกันละนาวนะคราวนี้นี่
Be advised, you have a large concentration of hostiles moving in from the southeast. They just breached the perimeter. I'll try to thin them out before they get too close. Recommend you switch to scope weapons. Over. Roger that. Everyone cover the field to the southeast. Move!
I got eyes on. Here they come.
แม่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
They're in the field to the southeast.
เออ ลืมไป เออ วันนี้ก็ สุขสันต์วันเกิดกับคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะครับ เพราะผมก็เปิดก็เกิดเดือนสิงหาคมเหมือนกัน เย้ได้รถมาคันหนึ่งโอ้ยแม่งแจ่มชิบหาย ถึงจะไม่แรง แต่ก็เร้าใจนะคะ โอ้ เปิด เปิดได้แค่ห้าสิบโลเอง ยังไม่ทำใบขับขี่ ยังไม่ทำบัตรประชาชน โอ้พระเจ้า เกินสิบวันรับรองเป็นคน รับรองโดนข้อหาอาชญากรรม คนเถื่อน เอ้า เฮ้ยเพื่อนแม่ง ยิงกันอยู่ข้างนอกของเราอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ต้องป้องกัน
R P G team approaching from the west. Solid copy. R P G team approaching from the west.
เฮ้ยมันพูดอะไร กูไม่รู้เรื่อง รอยิงอย่างเดียว แม่งขึ้นมายังเหรอ เฮ้ยทำไมเงียบกริบเลยอ่ะทำไมไม่มีปกติไม่มากันมาแล้ว ของแท้ รับรอง ศพกระเด็น ระเบิดกูใช้ได้นะ มาแล้ว เอ้าเฮ้ย ขาดการติดต่อ เพื่อนกู เร็วเร็วเร็ว เร็วดิ รีโหลดแม่งช้า
Tango down.
มาแล้วแม่ง โอ้ยแม่งมากันตึมเลย ของเยอะเว้ยของเยอะ
Sniper Team one to Strike Team. Be advised, we've got enemy helos approaching from the northwest and southeast.
โอ้ยกันกันกัน กัน
Enemy choppers in fifteen seconds. Roger that. fifteen seconds. I'm displacing. You're going to be without sniper support for thirty seconds.
โอ้ย เมื่อไหร่แม่งจะสอง พันสักทีวะ
Stand by.
โหลดเร็วๆหน่อย มีเวลา reload เสียงอะไรวะ อ๋อนี่หว่า เงียบกริบ เงียบกริบเลย เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงแม่งคนเฮ้ยรอบสองมาแล้วรอบสองมา รอบสองมาแล้วรอบสองมาแล้ว รอบสองยิง
Scarecrow is down. I repeat, Scarecrow is down.
โอ้ ยเพื่อนแม่ง เพื่อนแม่งตาย
R P G team moving in from the east. I have eyes on additional hostile forces moving in on your position. They're approaching through the solar panels east of the house.
โอ้ยแม่งเพื่อนแม่งไม่ช่วย เลย
They're moving in through the solar panels.
เพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ
I have eyes on additional hostile forces moving in on your position. They're approaching through the solar panels east of the house. They're moving in through the solar panels east of the house. Use your claymores if you have them. Plant them around the trail east of the house.
โอ้ย ไม่ไหวว่ะ นี่ต้องเจอของจริง โอ้ย
Tango down. R P G team moving in from the southwest. Roach, the transfer's complete. I'll cover the main approach while you get the D S M. Move! They're dropping in more troops west of the house. This is Shepherd. We're almost at the L Z. What's the status? Over. They must be by the boathouse. Cover the west approach.
ไปไปไปหนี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  เขาให้หนีเราก็หนีสิครับ เราจะอยู่ทำไมครับ แม่งด่านนี้แม่งเล่นยากจริงนะเนี่ย แบบเดี๋ยวมันก็บุกขึ้นมาข้างๆดูด้วย แบบเต็มเลย ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เอา เฮ้ย อะไรวะ ตายมาสามรอบแล้วนะเนี่ย ไม่ไหว ต้องวันนี้ สองร้อยนัดของแท้มึง รับรองมึงได้หลับ ไปเร็ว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  go go เอา ดับอนาถ เอาเพื่อน เพื่อนหายไปหัวไปไหนมา แม่งไม่มาช่วยกูเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งต้องช่วยกันเพื่อนอีก โอ้มีเพื่อนมาช่วยกู กูจะหลับยิงละ โอ้ ความมืดมน แขนขาเริ่มชา เออโอ้เพื่อนโอ้ กูรักมึงว่ะเพื่อน นี่นายพล ผมเอาข้อมูลไปเทนมาให้แล้ว ดีมากน้องๆขอบใจน้องมากเลยนะ เดี๋ยวเอามาให้นะเออเอาไป เอาทำไมยิงเพื่อนกูทำไม เอา โอ้แม่งคูสาเสี่ยงตาย แม่งเอาเขาเอาไปเทนกูไปทำไม ไอ้เพื่อนช่วยกูหน่อย เอา อัก โอ้เออ โอ้ยโกดที่น่าสงสาร โกด โอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวน่ะ ใส่หน้ากากผีอีก โอ้ยรู้ไหมว่ามันไม่อร่อยเลยน้ำมันเบนซินเนี่ยแพงด้วยนะมึง ลิตรแม่งสามสิบกว่าบาทนะเฮ้ยมึงเข้าใจไหม เฮ้ยยี่สิบเก้าหรือสามสิบวะ ยืนย่อเยอะอีก เออเออ โอ้โห แม่งทิ้งเพื่อน อันนี้ก็เป็นฉากหนึ่งนะครับที่ ลึกซึ้งมาก ขนาดคนที่อ่านปึกอังกฤษอย่างผมก็ยังเข้าใจเนื้อเรื่องเลยครับ ก็โอเคครับสำหรับ รายการ Rocker Fever Game Review วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ